มาฉีดยาที่โรงเรียน ห้องอื่นปะทะห้องกู ห้องอื่น
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีก
ห้องกู
ก็บทรงไม่ค่อยอยู่กูก็เมาอยู่ดีมีพลังของดีสูบแล้วชื่นใจดูดพลังเข้าไปว่าสมองลื่นไหลกูก็เมามากมายใช่